ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมของโบกิเกมเมอร์ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีเก็บเพชรนี่เอง เพชรเนี่ยให้มีประมาณเยอะประมาณเยอะนะครับ เอาไว้เก็บตัวตัวตัวดำนะครับ เราจะบอกวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเก็บเพชรให้เก็บเพชรได้ดีนะครับ วิธีที่หนึ่งเข้าไปตรง house ครับ รอกอริลลาไซบอร์กเดินไปก่อน <coughs> เดินเดินเดินเข้าบ้าน ไปตรง quest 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 นี่นะครับ เห็นดวงดาวสำเร็จรับได้สี่ดาวใช่ไหมครับ อันดับแรกถ้าเราสำเร็จแล้วคือตรงนี้เป็นประมาณสามดาวนะครับ เราจะได้อันเพชรมาห้าสิบเพชรนะครับ เราก็ได้เพชรมาห้าสิบเพชรแล้ว จะได้ประมาณเท่าไหร่มาดูกันความสำเร็จครับ อันนี้แล้วแต่บางวันนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ได้เยอะได้เนาะแต่เฉลี่ยวันหนึ่งได้ประมาณห้าสิบเพชรเหมือนกันครับ โอเคผมขอทำ quest ก่อนแล้วกันนะ กดอัตโนมัติซะ ส่งส่ง ทำทุกวันนะครับ พลังจะได้เพิ่มขึ้นเยอะๆ มีของอัพคอด้วย ดีเลย อัพเยอะๆ อัพเยอะๆ อืม ของผมรับได้หกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับว่าเป็นคอที่เราต้องการหรือเปล่า <coughs> โอ้ย โอเค อันนี้ โอเค จ้างครบหกอันแล้วแล้วเราก็ ก็จ้างมัน โอเค เราก็ไปดูอย่างอื่นครับว่าจะหาที่ไหนปาร์ตี้ครับ ร่วมปาร์ตี้คือไปปาร์ตี้กับคนอื่นนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้เพชรประมาณเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับ ไป ไปเข้าเรื่องกันเถอะ นี่ครับกดรับ นี่ครับได้ประมาณห้าเพชรเนาะ แต่ถ้าดวงดีหน่อยก็จะได้เยอะนะครับ มีงานเยอะเหรอเพื่อน ก็เข้าร่วมทุกวันนะครับ จะได้มีเพชรเยอะๆ เพชรเยอะๆ ดีแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวบางทีก็ได้พวก อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้พวกห้า มันก็ได้มาเยอะนะครับ รับของด้วย นี่ครับได้พวกสิบห้าอย่างเงี้ยก็ได้เยอะ วันหนึ่งก็น่าจะได้เยอะ เข้ารวมอีกปาร์ตี้หนึ่งขอดูก่อนนะคะ เข้ารวมปาร์ตี้ไหนดี อันนี้แล้วกัน นี่ได้ไปสิบก็รวมๆแล้วก็ได้เยอะนะ ถ้ารวมทุกวัน ต้อง free item ครับ <coughs> กดต้องเปลี่ยนรางวัลครับ ถ้าสมมติลูกศรชี้ตรงเพชรคือ พอเรากดดูโฆษณาในรับรางวัลเราจะได้ห้าสิบเพชรครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ห้าครั้งก็ได้สองร้อยห้าสิบเพชร ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ต่อไปคลาช เอ๊ะก่อนอื่น เราไปสุ่มกันก่อนดีกว่า พวกวัสดุวิจัย สุ่มได้อะไรบ้าง ไม่มีอะไรที่เราต้องการเลย โอเคต่อไปครับ ต่อไปเป็นสุ่ม supply เนาะ ไม่ได้การอัพดาวเลย อ่ะเปิดฟรีหนึ่ง อู้ได้การอัพดาวด้วย <coughs> เขาไม่รู้เสียงผมเป็นเสียงแหบ ไม่รู้เสียงแหบหรือเสียงเป็นไรอ่ะเสียงแหบมากเลย ต่อไปครับก็ไปตรงประลองครับ ตรงลานประลอง อ่าตรง อันดับครับไปตรงกดตรงอันดับไม่ใช่กดผิด ตรงไหนนะ อืม อันนี้ครับรางวัล อันดับนะครับถ้าเราอยู่แรง แรงโกอันดับประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อยก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าหกเพชรนะครับ ซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่แรงโกกับไดมอนด์ก็ตีซะประมาณว่าวันหนึ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรถึงอ่าสองร้อยสามสิบเพชรนะครับประมาณวันหนึ่งเนาะ แล้วแต่อันดับเรานะ แต่การตีคนให้การที่เราชนะอันนี้เราก็จะสามารถได้เงินได้เอ้ยได้เพชรได้เหมือนกันนะครับก็ได้มาประมาณ ห้าสิบเนาะก็รวมๆแล้วก็ได้เยอะเลยครับศึกดวล ถ้าเราชนะทั้งหมดหกครั้งเราจะได้อีกห้าสิบเพชรนะครับ ไปต่อ ต่อที่ภารกิจ นี่ครับตรงเห็นตรงค่า Active ข้างล่างไหมครับตรงเนี้ยถ้าเราทำได้ครบห้าสิบจะได้สี่สิบเพชรร้อยได้ แปดสิบเพชรก็รวมแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับ อันนี้ต้องทำทุกวันเลยนะได้ค่าประสบการณ์เยอะมาก ตรงไหนอีกนะ กำลังคิดอยู่นะครับ อ๋อตรงท้าสู้นะครับ บางอันก็จะได้พวกรางวัลเช่นผ่านด่านที่สิบสามจะได้เพชรหนึ่งร้อย อือฮึสะสมได้รับนี่นี่นี่บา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 นะ ซึ่งปัจจุบันของอยู่อันนี้ซึ่งอันนี้ก็มันแล้วแต่ ด่านนะครับหรือ ของที่จะได้รับแล้วว่าจะได้รับยังไง โอเคครับผมไม่ทักช่วยให้ดูเนาะ แล้วก็มีตรงสำรวจครับ <coughs> เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าด่านหนึ่งได้ประมาณกี่เพชรนะครับ ด่านธรรมดาก่อน เข้าด่านจ้า อ่า ได้สิบดาวได้ยี่สิบห้าเพชรแล้วได้ยี่สิบดาวได้สามสิบรวมกันแล้วได้ห้าห้าเพชร แล้วก็ได้อีกหกสิบเพชรเป็น เท่าไหร่นะ เป็นร้อยสิบห้าเพชรนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นด่านนักล่าครับ ว่าเราจะได้กี่เพชร ถ้าจะไม่ผิด ด่านสิบแปดได้ประมาณร้อยเพชรนะครับ ด่านเก้าก็ได้แค่เศษของตัวบางตัว แล้วก็เกมเมอร์สายเหล็กได้มาเข้าครอบงำอีกครั้ง วื้อ ถ้าได้สิบแปดดาวครบหรือว่าได้สามดาวทุกด่านก็จะได้ร้อยเพชรนะครับ อ่า ไปรับภารกิจก่อนได้ปลุกตื่น ก็ถือว่าด่านถ้ารวมแล้วด่านหนึ่งก็ได้ประมาณสองร้อยสิบห้าเพชรนะครับ ซึ่งถ้ารวมที่ผ่านๆมาเนี่ย มันก็จะมีพวกอ่าแผนที่เริ่มเหตุการณ์ซึ่งจะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนรอบๆด่านนะครับ ซึ่งเราผ่านบางทีก็ได้ของล้ำค่าพวกเศษพวกอ่าพวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกเพชรนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ แต่ส่วนคลิปต่อไปจะบอกวิธีเก็บตั๋วดำนะครับ วิธีเก็บตั๋วดำต้องเก็บเพชรยังไงถึงจะได้ ถ้ารวมๆแล้ววันหนึ่งก็เก็บเพชรได้ประมาณพันกว่าๆนะครับ น่าจะพันหนึ่งนะ พันหนึ่งน่าจะพันหนึ่งพอดี หรือบางทีอาจจะแปดถึงพันแปดร้อยถึงหนึ่งพันเพราะบางทีเราก็ต้องเอาไปใช้เช่นอ่าโซนรายวันครับ ผมซื้อ อีแพ็คแพ็คพลังงานรายวันนี่ประมาณสามครั้งนะครับเนี่ย พอถึงห้าสิบแล้วไม่ซื้อแล้วผมรู้สึกว่ามันเริ่มแพงแล้ว ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ แล้วก็ซื้อของพวกนี้ให้หมดเลย ถ้าเรามีเงินเหลือซึ่งไม่มีเงินแล้ว ต่อไปสุ่มกันดีกว่าทุกคน สุ่มก่อนจากลาจะเป็นอะไรกันนะ จะเป็นอะไรกัน นี่ เต้นลี่มา โอเคทุกคน อืม อืม เย้ เกลือ เกลือแดก เจ็บใจยิ่งนัก มันเกลือแดกขนาดนี้เลยเหรอ เกลือแดกมันที่เรียบร้อยครับ เกลือแดก น้ำตาจะไหลออกจากสายเลือด โอเคครับถ้าสำหรับคลิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ